สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่านวันนี้แอดมินมีข่าวสารราคาทองคำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองวันนี้ 8 สิงหาคม 67 มีการปรับลงแล้ว เทียบราคาปิดสุดท้ายเมื่อวานนี้ ล่าสุดปรับครั้งที่ 5 แล้ว ราคาทองคำประจำวันที่ 8 สิงหาคม มีการปรับลง 150 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม โดยราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 39,476.64 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 40,800 บาท ทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ 40,200 บาท และขายออกที่บาทละ 40,300 บาท ตามประกาศในครั้งที่ 1 นะคะ และในครั้งที่ 2 มีการปรับลงอีก 50 บาท ครั้งที่ 3 มีการปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 และ 5 ปรับลงครั้งละ 50 บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 39,385 บาทจุด68 สตางค์และขายออกที่บาทละ 40,700 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 40,100 บาท และขายออกที่บาทละ 40,200 บาท ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,396.50 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำนะคะ